ค่ะ สวัสดีผู้ที่เกิดวันเสาร์ทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้แม่หมอคนสร้างกำลังใจนะคะ จะมาดูดวงความรักนะ ของผู้ที่เกิดวันเสาร์นะว่าในเดือน สิงหาคมนี้ความรักจะเป็นเช่นไร จะต้องเจออะไรบ้างนะคะ หลายคนก็จะได้นำไปประยุกต์ใช้กับชีวิตว่าเอ้ยเราต้องระมัดระวังในเรื่องอะไร เวลาดูไปเนี่ยอย่าไปท้อแท้นะ ถ้าอะไรที่มันไม่ดีอะเพราะการดูดวงคืออะไรคะ การดูดวงคือการนำไปแก้ไขให้เราได้รู้เท่าทัน ไม่ใช่ว่าโอ๊ยชีวิตฉันจะต้องเป็นไปตามดวงไม่ใช่นะ เรารู้เพราะจะได้แก้ไขค่ะนะ การที่เรากันไว้ดีกว่าแก้เนี่ยมันดีกว่าเยอะเลยนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าได้วิตกกังวลจนเกินไปนะคะ สำหรับการดูดวงเราต้องนำไปประยุกต์ใช้นะ อย่าดูดวงไปแล้วไปนั่งเศร้าทรมานจนผิด การดูดวงนะ จนผิดว่าเอ้ยการดูดวงมันทำให้เรายิ่งทุกข์มันไม่ใช่นะ ใครที่อยากดูดวงส่วนตัวกับแม่หมอคนสร้างกำลังใจนะคะ ก็แอดมาได้ผ่านทาง ไลน์ แอดนะคะ ก็จะขึ้นอยู่ หรือจะผ่าน Facebook ก็ได้ชื่อแม่หมอเว้นวรรคคนสร้างกำลังใจ ก็จะชื่อเดียวกับช่อง YouTube ช่องนี้ ค่าครูเริ่มต้นที่ หนึ่งร้อย บาท ใครที่แบบว่าอยากดูโปรโมชั่นนะคะ ก็แอดมารอได้ แอดมารอได้ แม่หมอก็จะส่งข้อความไปเมื่อวันมีโปรโมชั่นคือถ้าวันปกติก็คือ หนึ่งร้อย บาทนะคะ เริ่มต้นที่ หนึ่งร้อย บาท แต่ถ้าวันไหนมีโปรโมชั่น โอนให้ทันภายในวันที่แม่หมอแจ้งนะ ค่าครูก็จะเหลือ สามสิบเก้า บาท ห้าสิบเก้า บาท อะไรอย่างนี้นะคะ ก็แอดมารอได้นะคะ ต้องแอดมารอนะที่ ไลน์ แอดนะคะ โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะคะ คนวันเสาร์ในเดือนสิงหาคมนะ ภาพรวมก่อนแล้วกัน ภาพรวมของคนวันเสาร์นะคะ มองว่าอาจจะคิดถึงแต่เรื่องเงินเรื่องทองเรื่องงานอารมณ์ประมาณนี้นะคะ คิดถึงเรื่องเงินเรื่องทองอยู่นะคะ จนทำให้ละเลยในเรื่องของความรักนะคะ ใครที่เป็นคน รักของคนเกิดวันเสาร์หรือจีบคนวันเสาร์อยู่ก็ให้รับทราบไว้ตรงนี้ด้วยนะคะ ว่าคนวันเสาร์อาจจะโฟกัสในเรื่องของการเงิน เขาอาจจะมีเรื่องจำเป็นจะต้องใช้เงิน ถ้าช่วยเหลือเขาได้แนะนำก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันเขาก็จะได้ไม่เครียดมาก คนวันเสาร์ก็จะได้ไม่เครียดมาก เพราะมองว่าคนวันเสาร์อ่ะคิดแต่เรื่องเงินเงินทองทองอะ ต่อให้มีเงินมีทองอยู่ในมือก็ยังจะคิดเรื่องเงินเงินทองทองนะคะ อย่างว่าแหละใครๆก็กลัวยิ่งตอนนี้เศรษฐกิจไม่ดีด้วยถูกต้องไหม โควิดบ้างอะไรบ้าง โอ๊ยทำให้เราก็ต้องคิดถึงเรื่องเงินเรื่องทองก่อนเป็นลำดับแรกนะคะ ภาพรวมนะคะ ก็อย่างที่บอกคนวันเสาร์จะคิดถึงในเรื่องเงินเงินทองทองมากกว่าในเรื่องของความรักนะคะ ก็ต้องให้มัน balance ค่ะคนวันเสาร์ ให้มัน balance คือยังไงจ๊ะ คือทุกอย่างก็ต้องเท่าเทียมกัน ความรักก็ต้องดูแล เงินก็ต้องหางานก็ต้องทำ เรียนก็ต้องเรียนนะคะ เพราะฉะนั้น ทำทุกอย่างให้มัน balance นะคะ มันจะได้มีความสุขทั้งเรื่องเงินเรื่องความรัก ไม่ใช่ว่าวันที่มีเงินไม่มีใครอยู่ข้างๆแล้วคนรักเลิกลาไปแล้ว เราก็ไม่ได้มีความสุขถูกต้องไหมจ๊ะ หรือเรามีแต่คนรักแต่ไม่มีตังค์เอาไว้นอนเครียด ต่อให้นอนกอดกันก็เครียดจะบ้าตาย เพราะฉะนั้นทุกอย่างต้อง balance นะคะ ให้มันอยู่บนพื้นฐานแห่งความเป็นจริงเนาะว่าเอ้ยโอเค ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะต้องมีทั้งความรัก มีทั้งเงินทอง มีทั้งหน้าที่การงานที่โอเคนะคะ เอาให้มันพอดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ โอเค เรามาเริ่มต้นที่คนโสดนะคะ สำหรับคนโสด มันเกิดอะไรขึ้นนะคะ คนโสดนะ อารมณ์ประมาณว่า เอ่อ คนที่เขามาชอบเรา เราก็ไม่ชอบเขาอะไอคนที่เขาไม่ชอบเรา เราก็ชอบเขาจังเลยอะ แบบโอ๊ยคนนี้ถูกใจ คนนี้ถูกสเปค คนนี้แบบใช่เลยอะ จะเอาคนนี้อะ จะเอาคนนี้อะ แต่สุดท้ายแล้วเขาไม่ได้ชอบคุณไง นะคะ ถามว่า คือมีคนมาชอบคุณ จนเขามองมองคุณ จนเขารู้สึกว่าคุณไม่สนใจเขาเลย คุณไม่โฟกัสที่เขาเลย เขาก็รู้สึกท้อแท้ใจ แล้วก็ตัดใจไป เป็นคนลักษณะตัวเล็กๆนะคะ ก็ตัวเตี้ยอารมณ์ประมาณนี้นะคะ ตัวตัวเตี้ยๆหน่อยนะ มองเข้าไปลักษณะเด่นคือตัวเตี้ย คือเขาใส่ใจเขาเตรียมถ้วยอะมามอบให้คุณเห็นไหม แต่คุณไม่สนใจเขาเลย เมื่อคุณไม่สนใจเขา เขาก็รู้สึกว่า เอ้ย จะทำยังไงดี เหนื่อยก็เหนื่อย อยากจะจีบต่อก็อยากจะจีบต่อ แต่ก็เหนื่อยเหลือเกิน เพราะฉะนั้นในเดือนสิงหาคมนี้หากมีคนให้ความสนใจคุณ แล้วคุณไม่ให้ความสนใจเขากลับ หรือคุณไม่ชอบเขา เขาก็จะท้อแท้นะ ท้อแท้นะคะ สิ้นหวังนะคะ แต่ถามว่า เขาก็อาจจะยังเดินหน้ากับคุณต่อไปนะ แต่มันเป็นความรู้สึกที่ท้อแท้ แม่หมอเลยอยากให้ข้อคิดคนวันเสาร์แบบนี้ คือถ้าคนที่เขามาชอบเราอะแล้วมองดูว่า เอ้ย มันพอไปได้ มันพอไปได้ พอที่จะทำให้เรารักเขาได้ ความดีมันพอที่จะทำให้เรารักเขาได้ ก็เปิดใจนิดนึง เปิดใจนิดนึง อย่าทำให้เขาท้อแท้เลยนะคะ ถึงเขาจะท้อแท้แต่เขาอยากจะพยายามอีกนิดนึง อยากจะจีบเราให้ติดก็ตามแต่ แต่สุดท้ายแล้วเขาจะหมดแรงไง มันก็ไม่มีความสุข มันก็เหมือนเราทำร้ายเขาไปในตัว พอเข้าใจไหมนะคะ ก็เหมือนเราทำร้ายเขาไปในตัว เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่มีใจให้ปฏิเสธไปเลย บอกเลยว่าเป็นเพื่อนกัน บอกเลยว่าเป็นเพื่อนกันเท่านั้นนะ ต้องกล้าที่จะปฏิเสธ เพราะถ้าเกิดเราไม่ปฏิเสธ แต่เราไม่ให้ความสนใจเขา อารมณ์ประมาณว่าก็คุยแหละ แต่ไม่ให้ความสนใจเป็นพิเศษ มันทำให้เขาอะสิ้นหวังในเรื่องของความรัก เคยเป็นไหมอะ คือ คือลองนึกถึงตัวเองนะ ถ้าตัวเองชอบใครสักคนหนึ่งอะ แล้วเขาไม่ได้ปฏิเสธเราอะ เขาก็คุย เขาก็ตอบอะ มันทำให้เราหวังถูกต้องไหมคุณวันเสาร์ พอมันทำให้เราหวังเราก็แฮปปี้ ถามว่าเหนื่อยไหมเจ็บไหมที่เขาไม่สนใจเจ็บนะ แต่ก็มีความหวังอะนะคะ มันเป็นสุขปนทุกข์อะนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราแน่ใจว่าเราไม่ได้ชอบคนที่เขามาชอบเราเนี่ย ไอ้คนตัวเล็กๆเนี่ยนะ ก็ปฏิเสธไปเลย ว่าโอเคเราเป็นเพื่อนกันนะ ตอนนี้เราโฟกัสเรื่องหาเงิน หรือตอนนี้เราไม่ได้ชอบคุณ เป็นเพื่อนกันไปก่อน ถ้าคุณเป็นเพื่อนเราได้โอเคเราคุยต่อ ก็ปฏิเสธไปเลย แต่ถ้าคุณเป็นเพื่อนเราไม่ได้เราก็ขอหยุดอยู่ตรงนี้นะ เราไม่อยากให้ความหวัง ให้พูดกันตรงๆว่าเหตุผลมันคืออะไร เหตุผลมันคืออะไร เพราะว่าดูจากคนโสดวันเสาร์เนี่ย บางคนคือไม่เอาแล้วเรื่องความรักตอนนี้ขอโฟกัสเรื่องเงินก่อน หรือบางคนเนี่ยไปชอบคนอื่นไง แล้ว แล้วเขาก็จีบคุณ คุณก็ คุณก็ปล่อยไปงั้นแหละ ก็ไม่ปฏิเสธ เดี๋ยวดี เดี๋ยวร้าย เดี๋ยวดี เดี๋ยวร้าย เดี๋ยวก็อย่างงู้นอย่างนี้ ต้องปฏิเสธให้ได้ ต้องปฏิเสธให้ได้นะคะ ส่วนคนที่คุณไปชอบเขาเนี่ย คือตัวเขาเองอ่ะยังไม่ได้โฟกัสในเรื่องของความรักไง บางทีเขาอาจจะคิดถึงแฟนเก่าอยู่ บางทีเขาจะคิดในเรื่องเงินเรื่องทอง คือเขาไม่ได้โฟกัสที่คุณเลย ถามว่าเขามีใจให้คุณไหม เขาก็มีใจให้คุณนะ คนที่คุณให้ความสนใจอ่ะ เขาก็รู้ว่าคุณน่ะชอบเขา แต่ถามว่าเขาอ่ะจะมาโฟกัสที่คุณหรือเปล่า เขาไม่ได้มาโฟกัสที่คุณ ถามว่าทำไมเขาถึงไม่มาโฟกัสที่คุณ หนึ่ง คือเขาคิดเรื่องเงินเรื่องทองอยู่ หรือบางคนอาจจะยังคิดถึงคนรักเก่าๆ ความรักเก่าๆ นำเราไปเปรียบเทียบกับความรักเก่าๆ ทำให้เขารู้สึกว่ายังไม่ได้คิดที่จะจริงจังกับเรา มีใจไหมฟังนะ เขามีใจ แต่เขาไม่ได้สนใจคุณ เขาก็ชอบ แต่เขาก็ไม่ได้สนใจ เขาก็หันหลังให้คุณนะคะ เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วอ่ะ คนที่เราไปชอบหรือไปให้ความสำคัญกับเขาอ่ะ เขาอาจจะไม่ได้สนใจคุณ เขาอาจจะไม่ได้รักคุณ เพราะฉะนั้นตัวเราเองนะ อย่างที่บอกไป ถ้าเกิดคนที่เขามาชอบเราอ่ะ ภาพรวมเขาโอเคอ่ะนะคะ ตั้งแต่ต้นเดือนเลยอะถ้าคุณฟังคลิปแม่หมอแล้วอะ ให้ให้ชัดเจนกับความรู้สึกของตัวเองถ้าชอบให้รีบนะคะให้รีบ ให้รีบแสดงออกให้เขารู้ตัวเขาจะได้ไม่ไปไหนเขาจะได้ไม่สิ้นหวังเขาจะได้ไม่เสียใจหรือไม่ตังหิดตังหงิดใจกับเราจะได้คบกันคุยกันแบบแบบแฮปปี้ แต่ถ้ารู้ตัวว่ายังไงซะเขาก็ไม่ใช่ให้ปฏิเสธไปเลยบอกเขาไปเลยว่า เออโอเคตอนนี้เราโฟกัสเรื่องงานนะเรื่องเงินนะเราไม่มีเวลานะหรือ เออเราเป็นได้แค่เพื่อนกันก็พูดไปเลยพูดกันตรงๆเลยนะคะส่วนใครที่รอคนรักเก่านะคะบอกเลยว่าคนรักเก่าของคุณเขาก็มีคนอื่นไปแล้วหรือใครที่กำลังรอใครสักคนหนึ่งกลับมาเขามีคนอื่นไปแล้วเพราะฉะนั้นเลิกรอได้แล้วนะคะเลิกรอได้แล้วถามว่าถ้าเกิดสมมุติว่าใครที่อยากจะกลับไปง้อแฟนเก่าเนี่ยมันจะโอเคไหมมันไม่โอเคหรอก มันไม่มีอะไรดีขึ้น เพราะฉะนั้นการเดินหน้าต่อไปจึงเป็นคำตอบที่ดีที่สุดสำหรับคนเกิดวันเสาร์ในเดือนนี้นะคะในเดือนนี้ก็เอาใจช่วยแล้วกันนะคะเอาใจช่วยคนโสดที่เกิดวันเสาร์แล้วกันนะคะจงรักคนที่เราพอมีใจด้วยจะบอกให้รักคนที่เขารักเรามันก็ไม่ใช่เพราะเราก็ไม่มีความสุขถูกต้องไหมเราไม่รักเขาเขารักเราเราก็ไม่มีความสุขหรอกแม่หมอก็เข้าใจจะฝืนใจตัวเองมันก็ไม่ได้หรือคนที่เรารักเขาเขาไม่รักเราเราก็ไม่มีความสุขถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นจงหาคนที่เราพอจะรักเขาได้และเขาก็พอที่จะรักเราถ้าอะไรที่มันไม่ใช่ไม่ต้องฝืนอะไรที่มันไม่ใช่ไม่ต้องฝืนนะคะส่วนอะไรที่มันพอเป็นไปได้ก็ค่อยๆปรับค่อยๆเรียนรู้กันไปนะคะก็เป็นกำลังใจให้คนวันเสาร์แล้วกันนะอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกับแม่หมอบ้างนะคะแล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอนะแม่หมอก็ต้องการกำลังใจเหมือนกันเพราะฉะนั้นอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยเป็นเพื่อนแม่หมอด้วยแม่หมอจะได้ไม่รู้สึกว่าเอ๊ะเรามานั่งพูดอยู่คนเดียวหรือเปล่านะคะก็เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันเนาะนะคะ ต่อมาค่ะสำหรับคนมีคู่ คนมีคู่ใจอย่าบ้างานจนละเลยคนรักหรือให้ความสนใจกับคนอื่นจนละเลยความรักของตัวคุณถึงแม้ว่าคุณไม่มีเกณฑ์เลิกลากับคนรักก็ตามแต่นะแต่คนรักของคุณน่ะเขาจะหมดแรงหมดกำลังใจ ถามว่าในเดือนนี้จะมีไหมเรื่องมือที่สามอ่ะ มันก็ไม่ได้ร้ายแรงนะเรื่องมือที่สามไม่ได้ร้ายแรงหรอกนะคะส่วนใหญ่ที่จะเป็นปัญหาในช่วงเดือนสิงหาคมเนี้ยคือในเรื่องของเวลามากกว่าในเรื่องของเวลาบางคนแฟนไม่มีเวลาหรือบางคนตัวคุณเองนี่แหละไม่มีเวลาจนทำให้เกิดการคิดมากจนทำให้เกิดการคิดมากนะคะ หันมาค่ะหันมาให้ความสำคัญซึ่งกันและกันทั้งคนที่เข้ามาส่องคนวันเสาร์และคนวันเสาร์เองด้วยนะคะอย่าให้ความสำคัญกับเรื่องอื่นจนมากเกินไปจนละเลยความรักอย่างที่แม่หมอบอกคือถ้าวันหนึ่งเรามีเงินเยอะนะไม่ว่าจะเป็นคู่ของคนเกิดวันเสาร์หรือคนเกิดวันเสาร์ก็ตามแต่นะ คุณมีเงินคุณรวยล้นฟ้าเลยอะ แต่คุณไม่มีใครอยู่ข้างๆ พอถึงวันนั้นหันกลับมาไม่มีใครอยู่แล้ว คุณรู้สึก มันมีค่าไหมเงินตรงนั้นนะ ถึงวันนั้นมันอาจจะคุณอาจจะแบบว่าเอ้ยฉันไม่ต้องรวยขนาดนั้นก็ได้ฉันฉันอยากมีใครสักคน หรือ คุณโฟกัสแต่เรื่องความรักเลยอ่ะหันกลับมาคุณไม่มีตังค์แล้วคุณก็เครียดจะบ้าตายแม้มีคนให้นอนกอดแต่ไม่มีตังค์เลยก็จะบ้าตายเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ต้อง balance กันนะคะ เอาเป็นว่าคนวันเสาร์อย่าคิดแต่เรื่องเงินเงินทองทองจนมากเกินไปแม่หมอมองว่ามีโอกาสที่จะเป็นคนวันเสาร์มากกว่าคู่ของคนวันเสาร์นะนี่เห็นไหม คิดแต่เรื่องเงินเลยอะนะจนสุดท้ายถามว่าโอเคบางทีคุณคิดได้แหละว่าคุณละเลย คนรักของคุณเพราะคนรักของคุณเนี่ยก็จะขี้น้อยใจในช่วงเนี้ยบางทีคุณก็รำคาญอะ คือเข้าใจแหละอีกในหนึ่งคือคุณคิดถึงในเรื่องเงินเงินทองทองจนละเลยในเรื่องของความรักทำให้คนรักขี้น้อยอกน้อยใจทำให้คนรักแบบประชดประชันคุณบางทีคนรักประชดประชันคุณคุณก็รู้สึกว่าเอ้ยมันไร้สาระจังเลยฉันต้องการหาเงินไงเข้าใจฉันไหมเนี่ยฉันก็รักคุณไงแต่ฉันต้องการหาเงินไงคุณเข้าใจฉันไหมอย่ามางี่เง่าได้ไหมบางทีคุณจะรู้สึกรำคาญคนรักเป็นพิเศษในช่วงนี้ขี้หงุดหงิดเป็นพิเศษเนื่องจากไม่เข้าใจซึ่งกันและกันคนรักต้องการเวลาคุณต้องการที่จะหาเงินคุณก็รู้แหละว่าเออก็เราคบกันแล้วไงก็เรารักกันแล้วไงแต่ฉันต้องให้เวลากับเรื่องเงินเรื่องทองบ้างฉันต้องให้เวลากับเรื่องงานเรื่องอะไรบ้าง คนรักก็ขี้น้อยใจ นะคะถามว่าทำไมอ่ะทำไมเป็นอย่างนั้นอ่ะพอคนรักขี้น้อยใจสุดท้ายแล้วมันก็ไม่ happy ทั้งคู่อ่ะเราเองก็ก็หงุดหงิดใจคนรักก็เศร้าใจเสียใจน้อยใจมันก็ไม่มีใครมีความสุขถูกต้องไหมจ๊ะนะคะทางที่ดีไพ่แนะนำว่าอะไรเกณฑ์เลิกกันไม่มีนะบอกก่อนใครทะเลาะกันมีเกณฑ์ดีกันนะคะใครที่แบบว่าเอ้ยกำลังจะทะเลาะกันยังไงก็ไม่ได้มีเกณฑ์เลิกนะนะคะแต่มันเป็นเกณฑ์ที่แบบว่าอย่างที่บอกอะ เราก็ไม่มีความสุขเขาเองก็อึดอัดใจอารมณ์ประมาณนั้นอารมณ์ประมาณนั้นนะไพ่บอกว่าอะไรอ่ะคือถ้าคุณไม่มีเวลาคุณก็ต้องหัน หันมาเติมเวลาบ้างเติมเวลาคืออะไรอ่ะสมมติช่วงนี้คุณโฟกัสในเรื่องการเงินคุณก็โฟกัสไปเลยแต่หาเวลาไปเที่ยวด้วยกันบ้าง ไปนั่งดื่มด้วยกันบ้างไปนั่งกินข้าวด้วยกันบ้างไปดูหนังด้วยกันบ้างหรือไปเที่ยวต่างจังหวัดด้วยกันบ้าง คือสักเดือนหนึ่งสักครั้งหนึ่งเพื่อเติมความหวานให้กันว่างั้นเถอะใช่ไหมนะหรืออาทิตย์หนึ่งไปทานข้าวนอกบ้านกันทีหนึ่งทำให้มันรู้สึกว่าโอเคมัน balance ในช่วงนี้ไม่มีเวลาก็จริงแต่คุณพยายามหาเวลาชดเชย นะคะก็ไม่มีอะไรมากสำหรับคนมีคู่นะที่เด่นๆก็คือในเรื่องของ การให้เวลาซึ่งกันและกัน การไม่หงุดหงิดซึ่งกันและกัน การคุยกันด้วยเหตุผลนะคะ ก็อย่างที่บอกถ้าคุณเครียดเรื่องการเงินการทองก็ปรึกษากับคนรัก เผื่อคนรักช่วยเหลือคุณได้ และแม่หมอเชื่อว่าคนรักช่วยเหลือคุณได้ ส่วนใครที่มีแฟนเกิดวันเสาร์นะคะ แล้วก็รู้สึกว่าโอเค คนรักเขาเครียดๆในเรื่องเงินเงินทองทอง หากเรามีปัญหาที่จะ จะคุยกันนะคะ ในเรื่องของเวลา แล้วก็เอาปัญหาตรงนั้นมาพูดคุยกัน โอเค ฉันช่วยเรื่องเงินคุณนะ แต่คุณก็ลดในเรื่องของการแบบ เอาเวลาไปข้างนอกให้มันน้อยลง เอาเวลา มาให้ครอบครัวมากขึ้น มาให้เรามากขึ้น ก็ต้องคุยกันนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกเติมความหวานซึ่งกันและกันนะคะ ให้เวลาไปเที่ยวบ้าง ไปกินบ้าง ไปดื่มบ้างนะคะ ชีวิตจะได้แฮปปี้มีความสุขนะคะ ยังไงก็เอาใจช่วยนะคะสำหรับคนมีคู่เกิดวันเสาร์นะคะ ก็นำสิ่งที่แม่หมอแนะนำไปประยุกต์ใช้ ถามว่าใช้คำว่าประยุกต์ใช้คืออะไร เพราะอันนี้มันดวงโดยรวม มัน บางจุดบางคนทะเลาะกันเรื่องนั้นนะคะ แต่มันเป็นในทิศทางเดียวกัน ก็ต้องเอาคำแนะนำของแม่หมอไปประยุกต์ใช้นะคะ มันก็จะได้ทำให้ความรักแฮปปี้นะคะ มีความสุขตลอดทั้งเดือนเลยนะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ทุกคนก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยเช่นกัน ด้วยการคอมเมนต์พูดคุยกัน แล้วก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้าเดี๋ยวจะมีคลิปนะคะ ดวงชะตาของคนเกิดวันเสาร์ออกมาอีกคลิปหนึ่งเดือนหนึ่งจะออกสองคลิปนะสำหรับคนวันเสาร์ก็ต้องกดกระดิ่งไว้ด้วย จะได้รับฟังก่อนใครเลยนะคะ อันนี้จะเป็นคลิปความรัก อีกอันหนึ่งจะเป็นคลิปภาพรวมดวงชะตาเลยว่าคนรอบข้างเป็นอย่างไรไว้ใจได้ไหมจะโดนแทงข้างหลังไหมนะคะ เพราะฉะนั้นกดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพราะเดือนหนึ่งออกคนวันเสาร์มาสองคลิปนะจ๊ะดูให้ครบนะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีจ้า